เอาเลยจ้า หัวเรือยังเสมอกันอยู่หัวเรือยังเสมอกันอยู่โอ้มาแล้วตีคู่กันมาตีคู่กันมาหน้ากองเรือการแล้วจ้า
เอาละเว้ยเอาละวะเอาละเว้ยเอาละวะเอาละเว้ยเอาละวะนะครับสาวสวีวันสาวสวีวันล่องน้ำสองตอนนี้กำลังผ่านหน้ากองบริการนะครับตอนนี้ตามมาเล็กน้อยตามมาเล็กน้อยนั่นคือสาวฉวีวรรณที่ไม่ติดนะครับไม่ลดไม่รอไม่ท้อไม่ถอยนั่นคือพรพระพิสุทธิ์พรพระพิสุทธิ์เริ่มจี้เริ่มจี้เริ่มจี้ฉวีวรรณเริ่มหนีเริ่มหนีเริ่มหนีเอาเถียงกันหน่อยเถียงกันหน่อย
เอาแล้วนางสาวสวีวันพายแรงแซงหนีได้ตลอดหรือไม่ตอนนี้พรพระพิสุทธิ์ก็ไม่ยอมก็ไม่ยอมโอ้โหกันอยู่ตีคู่กันขึ้นไปเอาแล้วนำอยู่นำอยู่นางสาวสวีวันนางสาวสวีวันจากหัวปปเรานำอยู่หนีได้ตลอดรอดฝั่งถือไป
เอานะครับตอนนี้เหลืออีกประมาณหกสิบเมตรสุดท้ายก่อนถึงเส้นชัยนะครับตอนนี้ยังคู่ขี้สูสีดูดีกันอยู่นะครับระหว่างสาวชวีวันล่องน้ำสองชวีวันล่องน้ำสองกับพรพระพิสุทธิ์คู่ขี้สูสีชวีวันจะหนีรอดปลอดภัยได้ไหมชวีวันชวีวันพรพระพิสุทธิ์ชวีวันพรพระพิสุทธิ์ชวีวันพรพระพิสุทธิ์
สุดสวีวันพรพระพิสุทธิ์ไหลเข้าเส้นชัย
อ่าผ่านไปครับพี่น้องเกือบแมนบอล
ครับรอรออีกสักครู่นะครับประกาศผลอย่างเป็นทางการนะครับรอสักครู่เอาเรือเที่ยวที่สองเข้าไปเลยครับท่านต่อเลยนะครับ อ่ายอดภูหลวงร่องน้ำที่สาม ลูกลูกยายโทน นะครับร่องน้ำสองนะครับเตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลยนะครับ
ครับ ผ่านไปครับพี่น้องครับเกือบแมนบอลอด <laughs> คนภาคนี่แหละโบแมนไม่อื่นดอก เกือบเป็นบอลอดเออขอเสียงทีมงานสาวชวีวันหน่อยเร็ว อุ้ย บอยั่งเลยบอสบอยั่งบอยั่งคน <laughs> ให้ร่องน้ำสอง เป็นฝ่ายชนะนั่นก็คือเรือนางสาวฉวีวรรณ อันดับสองได้แก่เรือ พรพระพิสุทธิ์ ประกาศอีกครั้งหนึ่งครับ เรือที่เข้าอันดับที่หนึ่ง ได้แก่เรือที่อยู่ในร่องน้ำสองนั่นคือเรือนางสาวฉวีวรรณ อันดับสองได้แก่เรือที่อยู่ร่องน้ำสามนั่นก็คือเรือ พรพระพิสุทธิ์ ผ่านไปครับ สำหรับการแข่งขันเรือเที่ยวแรกแหกหมานนะครับรอบปฐมฤกษ์นะครับสำหรับมีการแข่งขันอยู่สองลำนะครับเออดีใจน้ำพี่น้องทั้งบ้านบุงหน้าดีเออพี่น้องเมืองไทยผู้ทองเด้อเออขอเสียงเชียร์สาวชวีวันอีกจักบาทได้เด้อ ไปเลยบ่บาท นิด สงสัยสิครับไปหัดกับเขากับน้ำแล้ว
เออ
เออ
เตรียมกับข้าวกับน้ำไว้ให้เรือเพิ่น
รอบที่สองครับผมเที่ยวที่สองในวันนี้ครับผมมีเรืออยู่สองลำล่องน้ำสองนั่นก็คือเรือรูปชายโทน ลูกชายโทนจากพี่น้องสปปลาวนะครับส่งเข้าแข่งขัน เจอกับใครไม่เจอครับเจอกับยอดบัวหลวงเรือดีเรือดังจากจังหวัดนครพนม นะครับล่องน้ำสามตอนนี้เรือทั้งสองลำลอยลำจับทุ่นแล้ว เที่ยวที่สามครับเตรียมตัวเลยนะครับ ลงเรือเลยครับผมนำเรือขึ้นไปที่จุดปล่อยเลยครับคำแสงเพชร ขุนกังนาวา พรหลวงตาจูเพชรดานคำ นางคำหยาดนะครับ เออขึ้นไปเลยครับเรือเข้าเส้นชัยปุ๊บทั้งนั้นครับไวลงมาเลยต้มโบราณครับมันจะเร็วเนาะ นะครับ เรียนเชิญครับเรือคำแสงเพชรขุนกังนาวา คำแสงเพชรขุนกังนาวาในเส้นที่สามครับ นำเรือออก เทียบทุ่นเลยครับ ตอนนี้ลอยลำลงมานะครับใส่เสื้อหลากสีล่องน้ำสอง นั่นก็คือเรือ ลูกทรายโทน ล่องน้ำสอง ล่องน้ำสามยอดบัวหลวง จากจังหวัดนครพนมนะครับก็กำลังลอยลำลงมานะครับ โขนสีเขียวตองอ่อน